คนที่รู้จักให้ แต่ไม่ยอมถูกหลอกใช้ เขาจะโชคดีเรื่องอะไร ขอหนึ่งใบจ้ะพี่ไพ่ ขอหนึ่งใบไปเลยจ้ะ จบหนึ่งใบจบ โอ้โห ความสำเร็จจ้ะ ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความพยายาม เป็นคนที่มุมานะ เป็นคนที่กล้าหาญฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแถมมาหนึ่งใบคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้เจอพบเจอเศรษฐี คนที่ร่ำรวย คุณเป็นคนที่เก่ง คุณก็จะต้องได้รับสิ่งที่สวยงามตอบแทนกลับมานั่นเอง โอ้โห เตรียมตัวเป็นคุณนายที่สุขสบาย เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านนั่นเอง นี่คือคนที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างแน่นอนค่ะ ว้าว นักรบผู้กล้าหาญย่อมได้รับชัยชนะอย่างกล้าหาญและแบบบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยค่ะ ว้าว รู้สึกภาคภูมิใจและยินดีกับผลงานของตัวเองอย่างแน่นอนจ้ะ จงทำอย่างมีความสุข แล้วคุณจะพบชัยชนะนั้นอย่างมีความสุขเช่นกันค่ะ ว้าว คิง โห สุดยอด เจอคู่ เจอคนที่ใช่ สำเร็จสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ คุณนาย โอ้โห